ในทริปนี้เราจะไป
แคมป์ จะไปใส
ไม่ใช่วะเอาไหม
ผิดไหม
อันเดียวพอแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทางนะครับ ในทริปนี้เราจะไปกันที่จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งสถานที่ที่เราจะไปก็คือบ้านมุงแคมป์นะครับ เราจะไปดูว่า บ้านมุงแคมป์จะสวยเหมือนที่เขารีวิวกันหรือเปล่านะครับ ซึ่งเราได้ออกเดินทางจากบ้านที่ปทุมธานีครับ ออกเดินทาง เวลาประมาณ 7 โมง ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เรามาดูกันว่า เราจะไปถึงตาม GPS บอกหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันหยุด ยาวด้วย
ไปกันเลย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ในระหว่างทางถนนก็ยังโล่งอยู่นะ ไม่ติด เดินทางได้เรื่อยๆ คิดว่าน่าจะถึง ปลายทาง ตามที่ GPS บอกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะครับ เดี๋ยว เราแวะหาอะไรกินก่อน
เดี๋ยวให้รอชิม
ก่อนอื่นต้องเติมน้ำมันก่อน
รอชิมร้านอาหารรอชิม
ไป หาข้าวกิน นี่ของผมได้ก๋วยเตี๋ยว ของแป้งจะเป็น ข้าวมันไก่ แซ่บบ่เนาะนะ หลังกินข้าวเสร็จครับ ได้มาใบหนึ่ง งวดนี้เราต้องรวย ครับหลังจากที่กินข้าวเสร็จ เติมน้ำมันเรียบร้อยครับ เราก็เดินทางกันต่อ เราเดินทางเรื่อยๆครับ เราไม่รีบเพราะว่าเราได้จองที่พักไว้แล้วเรียบร้อย ที่เราจองไว้จะเป็นเถียงนาครับ วันนี้เราจะไปนอนเถียงนาน้อย ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเข้าแคมป์เดี๋ยวเรามาหาเสบียงกันก่อน เดี๋ยวจะไม่มีอะไรกินครับ
ไปดูนะ โอเค เอาแต่อ่ะ
เอาแค่นี้แหละ อันเดียวพอแล้ว
เอาไป
เอาไส้กรอก
นี่ของยี่ห้อโลตัส
เนี่ย เอานี่ก็ได้
โอ้ยพี่เจียนแฟง บ่ผิด
เมื่อพี่ก็เอารถ เราก็ได้เสบียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา บ่ายโมงครึ่ง เราอยู่ห่างจากบ้านมุงแคมป์ 30 กิโลครับ ก็ใช้เวลาเดินทางครึ่งชั่วโมง เราน่าจะไปถึงบ่ายสองพอดี ก็ได้เวลาเช็คอินพอดีครับ
สวยอ่ะ ไม่ผิดหวัง ที่มา
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เช็คอินกันก่อน เช็คอินตรงไหน
เช็คอินตรงไหนคะ
โอเคครับก็ เราก็เช็คอินเรียบร้อย
ไปขนของกัน รถเข็นอยู่ไหน
เดี๋ยว
เขาบอกรถเข็น
ตรงนี้เขาก็เอารถเข้าไปเลย เราก็จะอยู่ที่นี่2 คืนนะครับ ที่นี่ก็จะมีไฟแล้วก็มีห้องน้ำให้ใช้ ครับไฟก็ พ่วง ต้องหาปลั๊กมาพ่วงเองครับ ของเราจะเป็นกระท่อม แล้วก็ที่นี่ก็จะมี กางบนดิน กางบนดิน ราคาเท่าไหร่ ต่อคน
150มั้ง ไม่รู้150มั้ง
กางบนดินก็น่าจะประมาณ150ต่อคนต่อคืนนะ แล้วก็ถ้ากางบนกระท่อม ก็คนละ200
ไป
โอเคครับก็เดี๋ยวไปค้นของ อันนี้คือกระท่อมของเราที่จะนอน
คืนนี้สองคืน
ที่นี่นะครับ2 คืน เราจะอยู่ที่นี่2 คืนครับ
มีพัดลมให้ด้วย มีไฟให้ด้วย ไม่ต้องพ่วง
เถียงหน้าหน่อย วันไปนอนหน้าด้วยนี่ อันนี้ก็จะเป็นวิวรอบๆ ครับได้ที่นอนแล้วเดี๋ยว เราจะมาขนของ มาที่กระท่อม ของเต็มเหมือนเดิมครับ ไป2 คน นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของ มุงแคมป์นะครับ ช่วงนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่า เขากำลัง ไถนา ตรงนี้ก็จะเป็น ดินโคลน มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็บรรยากาศก็ดี ดีมากลมพัดเย็นดีครับช่วงเย็นๆแต่ว่ากลางวันนี่ร้อน อันนี้ก็จะเป็นอาหารเย็นของเรานะครับ ซึ่งก็จะมี สเต็กกับสปาเกตตี้ อันนี้เราได้เตรียมเครื่องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว หลังทำเสร็จเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับว่าจะน่ากินขนาดไหน
ก็กระเทิน
เรียบร้อยแล้วสปาเกตตี้ของเรา
น่ากินอร่อย
นี่ อันนี้นี่คือเชฟ
นี่คือเชฟ เดี๋ยวชิมให้ดู
ใช่ปะ
แซ่บ
โอเคครับก็ ตอนแรกว่าจะทำสเต็กด้วยแต่ว่า
มันเยอะ
สปาเกตตี้เยอะมากก็เลยจะทำแค่อันเดียว ก็เดี๋ยวเย็นนี้น่าจะได้กินแค่สปาเกตตี้ครับ ก็ยังไงก็ ขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วกันคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ตอนเช้า ของบ้านมุงแคมป์ ครับพอสายมาก็ ต้องทำหน้าที่เป็นตากล้อง ถ่ายรูป เอาไว้โพสต์ Facebook กับ IG ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับทริปบ้านมุงแคมป์นะครับ ก็ ยังสวยเหมือนเดิมครับ เหมือนที่เขารีวิว แต่ว่า ตัวกระท่อม สามหลังครับที่อยู่ในเพจ อันนี้พังไปแล้ว เพราะว่า โดนพายุไปครับ ช่วงนี้เขากำลังทำใหม่อยู่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ